สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
แมวหนัง มันเชื่องมากนะมานี่เร็วมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้หืมหืมกี่เลยจ้ามานี่มา อืม อืม ใช่สฟิงค์ขี้อ้อนเนอะ เอ้ย ไม่เห่า มานี่มามากอดมันจุ๊บก่อน ตัวนี้น่ารักมาก ดูดู ดูดู ใครกลัวไหมคะ หนูไม่ได้เป็นคนเก็บค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ขาย อืมอือหือ อือหือ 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 ไม่ได้ซื้อมาเป็นตัวลูกคลอดมา แล้วก็มีแมวจรที่ ใครใครจำได้บ้างตัวที่ อุ๊ยยืดค่ะ ใครจำได้ ตัวที่ เอ่อ อะไรวะ ที่พี่จุ๋มจับอ่ะพี่จุ๋มปอนอ่ะ อยากอุ้มพันนี้มากน้องน่ารักใช่ไหมที่พี่จุ๋มพี่จุ๋มปอนอ่ะจำได้ไหม อือหือ อือหืออือหืออือจ้ะจ้ะ เดี๋ยวให้ดูโตแล้ว อะไรคะ อะไรคะน้องเอาอะไรคะโอ้น้องเอาอะไรคะ อืม จำเกินไปปะ อือหือ ใช่ใช่ใช่ อืม น่ารักอย่างนี้น่ารักอย่างนี้ อืมน่ารัก เดี๋ยวอุ้มมาให้ดูอะไรลูก อุ้ม แล้วมันจะไปไหนได้นะ แล้วอย่างนี้มันจะไปไหนได้ ยังค่ะ มันจะไปไหนได้โอ้โซ ใช่บ้านเขาแต่ว่าค่อยๆทยอยแต่ละตัวมาเดี๋ยวพอทำตรงนี้เสร็จ จะไปเคลียร์ เดี๋ยวทำบ้านนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์บ้านที่เลี้ยงอีกอีกที่หนึ่ง อือหือ อือหือ มานี่มานี่ขึ้นมาโอ้ โอ้โห โอ้ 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 พี่จุ๋มตั้งชื่อน้องว่าเหลือง เพราะตาสีเหลือง ใช่ปะใช่คนนี้ปะมันเหมือนกันสามตัวโอ้โอ้ ตายแล้วลูกหนูลูกโอ้ตาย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  ใช่เหลือง โอ้เปลี่ยนชื่อดีกว่าอ้อนอ้อนไหมชื่ออ้อนอ้อนไหมอ้อนอ้อน อ้อนอ้อน นี่จุ๋มเป็นคนตั้งชื่อคลอดออกมาแมว โอ้ยโอ้โห